ค่าบัตรเครดิตได้ค้างชำระเกินเวลาสามเดือนครับ ทางเราเลยขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ ว่าคุณพี่ติดปัญหาด้านไหนนะครับ ถึงไม่ได้ทำการชำระยอดตรงนี้เข้ามาครับผม
เอ่อพี่มียอดค้างชำระเหรอคะ
อ่าตอนนี้บัตรเครดิตใบนี้มียอดค้างชำระอยู่ สี่หมื่นนะครับผม
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ
อ๋อเหรอคะของธนาคารกสิกรเหรอคะ
ครับเป็นบัตรเครดิต Express Cash ครับ
Express Grand เหรอคะพี่ไม่ได้ใช้ Express Grand ค่ะ
Express Express Cash ครับ
เอ่อพี่ไม่ได้ใช้ Express Cash ค่ะ
ครับ แต่ในส่วนตรงนี้ครับบัตรเครดิตใบนี้มันใช้ชื่อภายใต้ชื่อคุณพี่นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ
อืมอืม
ผมจะแจ้งเรื่องให้คุณพี่ทราบก่อนนะครับผม
ค่ะ
ครับคุณพี่นะครับได้ทำการสมัครบัตรเครดิตนะครับลงท้ายด้วยห้าสี่เจ็ดแปดนะครับที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
สาขาเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับผม
ค่ะค่ะ
วันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกห้านะครับผม
ค่ะสิบหกตุลาสองห้าหกห้า ค่ะ
ครับผม และหลังจากนั้นนะครับผมในวันที่ห้ามกราคมนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
คุณพี่ครับได้ใช้จ่ายนะครับผมโดยรวมเป็นเงินทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวพี่จดก่อนนะ
จนปัจจุบันนะครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วค่ะแล้วยังไงต่อคะ
จนปัจจุบันนะครับคุณพี่ยังไม่ได้ทำการนะครับ
ค่ะ
ชำระค่าบัตรเครดิตนะครับให้กับทางเราสักงวดเลย
ค่ะ
วันนี้ทางเราจึงมาแจ้งให้คุณพี่ทราบครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อให้คุณพี่ชำระครับผมค่าบัตรเครดิตในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ในส่วนตรงนี้คุณพี่บอกว่า บัตรเครดิตใบนี้ไม่ใช่ของคุณพี่ใช่ไหมครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับแต่ผมจะแจ้งให้คุณพี่ทราบก่อนนะครับว่าบัตรเครดิตใบนี้มัน ใช้ชื่อภายใต้ชื่อคุณพี่นะครับ
ค่ะ
เพราะบัตรเครดิตใบนี้ได้ทำการเปิดใช้งานนะครับ
ค่ะค่ะ
และถูกใช้จ่ายเป็นชื่อของคุณพี่โดยที่คุณพี่ยังไม่ได้ทำการอนุญาตนะครับ
ค่ะ
ทางเราอะครับเลยโทรมา สอบถามหาข้อเท็จจริงกับคุณพี่ครับผมในส่วนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ครับ
ก็พี่ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ใช่บัตรพี่อือฮึ
บัตรเครดิตใบนี้ไม่ใช่ของคุณพี่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนตรงนี้ ครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณพี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าอยู่ จังหวัดไหนครับในส่วนนี้ครับ
อืมไม่ไม่ไม่ได้อยู่โซนภาคเหนือค่ะ
อ๋อครับ ในส่วนตรงเนี้ยครับเห็นคุณลูกค้าบอกว่าคุณคุณลูกค้าไม่ได้อยู่ใน ในโซนที่เปิดบัตรเครดิตนะครับผม
ค่ะ
ผมนะครับขอแนะนำให้คุณให้คุณพี่นะครับผมทำการแจ้งความอะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
คุณพี่จะได้ไม่ต้องมาเสียสิทธิ์
อ๋อค่ะแล้วพี่ต้องไปแจ้งความที่ไหนคะ